Footage วิดีโอ Time Lapse ของเราเนี่ยมันจะมี movement ในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมาทำให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็ดูเป็นมือโปรมากขึ้นนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็น footage วิดีโอ Time Lapse ไปนะครับ เมื่อตอนต้นคลิปนะว่าวิดีโอ Time Lapse ของเราเนี่ยมีความเจ๋งแล้วก็ดูเป็นมือโปรมากๆเลยนะครับ มันมีแบบอารมณ์แบบ movement มีการเคลื่อนที่ด้วยนะครับวิดีโอ Time Lapse ที่เราเห็นกันทั่วไปก็คือตั้งขา tripod แล้วก็เปิดฟังก์ชันถ่าย Time Lapse นะครับ หรือว่าตั้งเวลาถ่าย Time Lapse นั่นเองนะ แต่ว่า footage วิดีโอ Time Lapse ของเราเนี่ยมันจะมี movement ในการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมาทำให้มันดูมีชีวิตชีวามากขึ้น แล้วก็ดูเป็นมือโปรมากขึ้นนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาสอนเซตค่านะครับระหว่างตัวรางสไลด์กับตัวกล้อง Sony ซี วี วัน ตัวนี้นะครับว่าเฮ้ยเซตค่ายังไงถึงจะถ่ายมาได้ Time Lapse ที่แบบเคลื่อนที่ได้นะครับ ก็ตัวนี้รางสไลด์ที่ผมเอามาในวันนี้นะครับจะเป็น iFootage Shark Slider Nano Bundle นะครับ มันจะมีชุดธรรมดากับชุด Bundle นะครับ ถ้าใครต้องการที่จะถ่าย Time Lapse เนาะก็ซื้อชุด Bundle ไปนะครับ เพราะว่าชุด Bundle เนี่ยจะมีไอ้พวกสาย sync เข้ากับตัวกล้องต่างๆนะครับ ก็จะมีหลากหลายเส้นเลยเยอะมากนะครับ ตัวนี้ที่ผมใส่เข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นพอร์ตของตัว Sony นะครับ ก็จะเป็นสาย เอส สอง นะครับ ตัวนี้มีมาให้เลย แล้วก็เสียบได้แบบง่ายมากเลยนะครับ เสียบเข้าไปที่หลังเพจของตัว iFootage แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไปเสียบเข้ากับตัวกล้องได้เลยนะครับ เราไม่ต้องไปเข้าฟังก์ชันไหนเลย เดี๋ยวผมจะสอนเซตค่าให้อีกทีหนึ่งนะครับ รับรองว่าดูตามในคลิปนี้ทำได้แน่นอนนะครับ ต่อไปก็คือเปิดเครื่องครับ กดตรงนี้ค้างไว้ รอเวลาเราเปิดเครื่องนะครับ ก็รอตัวรางสไลด์เนี่ยเขา calibrate ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เมื่อมาอยู่หน้านี้นะครับ เขาจะสั่งให้เราเนี่ยหันกล้องไปให้ตรงนะครับ ทางด้านหน้าเอาเลนส์หันไปทางด้านหน้าให้ตรงแบบนี้แล้วก็กด confirm นะครับ เพราะว่ามันจะมีเรื่องของการ mark จุดนะ พอมาถึงหน้านี้นะครับ เราก็เข้าไปที่โหมด Time Lapse ได้เลยนะครับ ตัวที่สองตรงนี้ พอเรากดเข้ามานะครับ เราก็จะเจอกับตัว interval นะครับ มี output time แล้วก็ frame rate นะครับ เราก็ตั้งแค่ สาม ค่านี้เองนะครับ คราวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาตั้งค่าที่ตัวนี้กันนะครับ ตัว interval ตัว output time นะครับ เวลาเราจะถ่าย time lapse เนี่ย เราก็เสียบสายตัวนี้นะครับ ตามยี่ห้อของกล้องนะครับ ให้เรียบร้อยนะ ซึ่งตัวนี้เป็น Sony สายที่ต่อเข้าไปก็จะเป็นตัวสาย เอส สอง นะครับ ตรงนี้จะเป็นหัวไมโครนะ ต่อเข้าไปเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาที่ Time Lapse ได้เลยนะครับ เรามาดูที่ตัว interval ก่อนนะครับ ตัว interval เนี่ยเราสามารถที่จะตั้งได้ว่าจะให้เขาถ่ายทุกกี่วินาทีนะครับ ตอนนี้ถ่ายทุก หนึ่ง วินาทีนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า เราตั้งค่านี้ไปถ่ายทุกวินาทีนะ แล้วก็มาตั้ง output time เนี่ยอยากได้ฟุตวิดีโอสัก สี่ วินาทีนะครับ แบบนี้ frame rate นะครับอยู่ที่ ยี่สิบสี่ เฟรมนะ เพื่อจะนำไปใส่กับพวก วิดีโอ cinematic นะครับ เรียบร้อยนะครับ คราวนี้ให้เรามากดตรงนี้ สอง ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ เพื่อ mark จุด แน่นอนครับจะมีตัว A กับตัว B กระพริบขึ้นมาแบบนี้นะครับ เราก็ลากมาเลยครับแบบนี้ เราได้จุด A แล้วนะครับ ต้องการที่จะให้มันล็อกไว้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วกด เอฟ เอ็น นะครับ ตัว A หยุดกระพริบนะครับ ต่อไปเราไป mark จุด B เราต้องการที่จะถ่าย Time lapse move แล้วก็เป็นการล็อกตัววัตถุไว้ตรงกลางด้วยนะครับ จุด B อยู่ตรงนี้ แล้วกด เอฟ เอ็น ไปเลยครับ ตอนนี้เราได้ mark จุดเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าถ่ายทั้งหมดกี่เฟรมนะครับ แล้วก็ใช้เวลาถ่ายกี่นาทีกี่วินาทีนะครับ ที่ตรงนี้นะ ถ้าใครไม่ถนัดตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะออกไปหน้า Time Lapse ได้นะ ตรงนี้นะ แล้วเราก็กด Start นะครับ มันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมา เห็นไหมครับว่าตัวกล้องของเราเนี่ยถ่ายทุก หนึ่ง วินาทีเลยจำนวนภาพที่ถ่ายนะครับก็คือ เก้าสิบหก ภาพนะ แล้วก็ใช้เวลาถ่ายทั้งหมด หนึ่ง นาที สามสิบหก วินาทีนะครับ อันนี้คือเวลาที่เราจะใช้ตั้งถ่ายนะครับ แล้วก็จำนวนวินาทีที่ถ่ายต่อ หนึ่ง ภาพนะครับ ถ้าเกิดใครอยากได้ภาพที่มัน smooth smooth นะครับ ก็อาจจะตั้งเวลาถ่ายสัก สอง วินาที หรือว่าทุก สาม วินาทีนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการถ่ายพวกท้องฟ้าหรือว่าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็จะตั้งไว้ ที่ประมาณถ่ายทุก ห้า วินาทีนะครับ เพื่อให้ได้ ก้อนเมฆที่มันไหลแบบ smooth smooth นะครับ ดูไม่กระโดดมาก ถ้า เก้า วิ สิบ วิอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีเนี่ยท้องฟ้ามันอาจจะดูไหลแบบกระโดดกระโดดไปนิดนึงนะครับ ผมจะตั้งไว้ที่ถ่ายทุก ห้า วินาที ผมต้องการ output time นะครับ อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วินาที ผมก็ตั้งตรงนี้ไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เรามาดู frame rate นะครับ เราต้องการตั้ง ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามสิบ ห้าสิบ หรือว่า หกสิบ เฟรมนะครับ ก็สามารถตั้งตรงนี้ได้เลยนะ อันนี้ผมจะตั้งไว้ที่ ยี่สิบสี่ ปุ๊บกด start นะครับ เรา mark จุดไว้แล้ว เขาก็จะทำการ mark จุดเดิมไว้ให้เลยนะครับ แล้วค่าที่เราตั้งไว้เนี่ยถ่ายทุก ห้า วินาทีนะครับ แบบนี้เลย ก็จะถ่ายทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบ ภาพ ใช้เวลาถ่ายอยู่ที่ สี่สิบ นาทีนะครับ เวลาเรากดดูปุ๊บตรงนี้ เราจะรู้เลยว่าเราต้องตั้งถ่ายเนี่ยที่เวลากี่นาทีนะครับ แล้วก็ถ่ายทั้งหมดกี่ภาพ แล้วก็เราก็แค่เอาภาพทั้งหมดที่เขาถ่ายได้เนี่ยโยนลง Final Cut แล้วก็ทำการ merge รวมกันให้กลายเป็นวิดีโอ Time Lapse นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนให้ด้วยนะ ต่อจากวิธีการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับ จำไว้ว่าตัวบนเนี่ยถ่ายทุกกี่วินาทีนะครับ Output Time คืออยากได้ฟุตวิดีโอ Time lapse เนี่ยพอ merge ภาพรวมกันแล้วกี่วินาทีนะครับ เมื่อเพื่อนๆตั้งตรงนี้ได้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ สภาพแสงของแต่ละพื้นที่นะครับเวทที่เราไปถ่ายเนี่ยจะไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นเวลาเพื่อนๆมาตั้งถ่ายที่กล้องเนี่ยตัวกล้องนะครับ ก็ตั้งภาพเป็นพวกถ่ายภาพธรรมดานะครับ เป็นพวกโหมด M โหมด A โหมด P อะไรต่างๆ แต่ถ้าเกิดถ่ายเป็น Landscape นะ สมมุติว่าเราถ่ายพวก Time lapse เป็น Landscape นะ ผมแนะนำให้ตั้งเป็นโหมด M ดีกว่านะครับ ตั้ง speed shutter ให้เรียบร้อยนะครับว่าเฮ้ยแสงประมาณนี้ speed shutter เท่าไหร่ดี อย่างนี้ผมตั้งไว้ที่นะครับหนึ่งทับหนึ่งร้อย แล้วก็ f ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับนี่อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่ากำลังถ่ายอะไรนะครับ ถ้าเกิดถ่าย landscape เนี่ยต้องการถ่ายแบบเป็น Time lapse แล้วก็เคลื่อนที่ด้วยนะครับ อันนี้เราก็อาจจะตั้งพวกค่ารูรับแสงเนี่ยให้มันแคบลงนิดนึงนะครับ เป็นพวกตั้งแต่ เอฟ ห้า ขึ้นไปนะ แต่ถ้าเกิดถ่ายเป็นอยากได้ bokeh นะ ถ่ายพวก product ต่างๆ อยากได้ bokeh แล้วก็อยากได้เป็นแบบ Time lapse ด้วยเนี่ย ก็ให้ตั้งเป็นรูรับแสงกว้างๆก็ได้ เพื่อให้มันมี bokeh นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับภาพของเพื่อนๆนะครับ ว่าเพื่อนๆอยากได้แบบมี bokeh หรือว่าอยากถ่ายเป็น landscape ที่มันชัดทั้งหมดเลย เราก็ตั้งค่าที่ตัวกล้องไว้เลย พอตั้งค่าที่ตัวกล้องเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะทำการถ่ายให้นะครับ ตัวรางสไลด์เนี่ยจะสั่งลั่นชัตเตอร์ตามเวลาที่เพื่อนๆได้ตั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ โอเคครับ เมื่อเราได้ภาพทั้งหมดนะครับที่ถ่ายมาผ่านตัวรางสไลด์นะครับ ด้วยกล้อง เอ เจ็ด ซี ของเราเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ สร้างโฟลเดอร์ไว้เลยนะครับ อันนี้ผมจะสร้างไว้เป็นพวก ที แอล หนึ่ง ที แอล สอง นะครับ ก็จะสร้างไว้ของแต่ละ ภาพนะครับ อันนี้ คราวนี้ถึงวิธีการทำ ฟุตวิดีโอ Time Lapse นะครับ อันนี้คือภาพที่เราถ่ายมาทั้งหมดเลยนี่ครับ เป็นภาพที่เราถ่ายมาทั้งหมดนะครับ แล้วคราวนี้ผมจะเรียงในโฟลเดอร์นี้นะครับ ให้เรียงตามวันที่สร้าง อันนี้คือรูปทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในโฟลเดอร์นี้ก็คือถ่าย Time Lapse มาเรียบร้อยนะครับ เป็น photo นะ ถ้าเกิดใครต้องการที่จะแต่งภาพเพิ่มเติมเนี่ย ก็สามารถที่จะโยนลงพวก Lightroom หรือว่า Photoshop เนี่ย แล้วก็ทำเป็นโทนเดียวกันทั้งหมดภายในทีเดียวได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะมี สองร้อย สามร้อย ภาพอะไรอย่างนี้นะ แต่นี้ผมจะ เอาโยนเข้าไปแบบนี้แล้วก็ไปทำสีทีหลังเอานะครับ ก็ทำการลากเข้ามาในโปรเจกต์งานของเราเลยนะครับ โปรเจกต์ตัวนี้ที่ผมสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวแบบ โฟร์ เค นะครับ เมื่อเราโยนขึ้นมาเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ รูปเนี่ยมันมาอยู่ในนี้หมดแล้ว ค่อนข้างที่จะยาวมากเลยนะครับ เราต้องการที่จะย่อลงแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากย่อลงเนี่ยเราก็กด Command แล้วก็ลบได้เลยนะครับ เราจะเห็นรูปภาพทั้งหมดนะ แล้วถ้าเกิดต้องการบวกก็ Command บวกได้เลยนะครับ อันนี้คือโปรแกรม Final Cut Pro นะครับ เมื่อเราได้รูปภาพทั้งหมดมาเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด Command A นะครับ Command บวก A นี่ครับจะขึ้นแถบสีเหลืองแบบนี้ก็แสดงว่าเราเนี่ยได้เลือกรูปภาพทั้งหมดแล้วนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ให้ทำการกด Ctrl D นะครับ กด Ctrl D ให้เราสังเกตที่ตัวนี้นะครับ จะมีจำนวนเวลาทั้งหมดที่รูปภาพเหล่านี้เล่นนะครับ ผมจะกดเป็นเลขหนึ่งแล้วก็กด Enter ครับ รูปภาพของเราเนี่ยก็จะเล่นของแต่ละรูปภาพเนี่ย แค่หนึ่งวินาทีนะครับ จากเมื่อกี้ที่เล่นอยู่ประมาณ ห้าถึงหก วินาทีต่อภาพนะครับ อันนี้เราได้ทำการกดให้เขาเหลือเล่นแค่ภาพละหนึ่งวินาที เมื่อเราได้เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ เราก็กดคลิกขวาครับตรงนี้แล้วก็ new compound clip ได้เลยนะครับ หรือว่าประกอบรูปภาพเนี่ยเข้าไปเป็นหนึ่งคลิปนะครับ กด new นะครับ แล้วก็ตรงนี้เราสามารถที่จะตั้งชื่อได้นะครับ ว่าเราจะตั้งชื่อว่าอะไร อันนี้ผมตั้งเป็น ที แอล หรือว่า Time Lapse ศูนย์ศูนย์เก้า แล้วกันนะครับ กดโอเคครับ เห็นไหมครับ แถบทั้งหมดเนี่ยจะหายไปแล้วกลายเป็นคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปแล้วนะครับ นี่ อันนี้คือรูปภาพทั้งหมดที่ต่อกลายเป็นหนึ่งคลิปวิดีโอนะครับ แล้วถ้าเกิดเราต้องการที่จะเร่งความเร็วนะครับ เราสามารถที่จะกด fast ตรงนี้ได้นะครับ สักคูณสองอ่ะคูณสองแบบนี้ นี่เราก็จะได้วิดีโอ Time lapse ที่แบบสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ เป็นวิดีโอแบบจริงๆเลยนะ แล้วถ้าเกิดใครต้องการที่จะแต่งสีสันเพิ่มนะครับ ผมก็จะมาแต่งตรงนี้นะ ผมไม่อยากโยนเข้าไปใน Photoshop แล้วก็ไปแต่งใน Photoshop นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะหลายขั้นตอน ผมจะทำตรงนี้ก่อนให้เรียบร้อยให้มันเป็นวิดีโอก่อนนะครับ แล้วผมก็จะมาทำสีสันแล้วก็แสงต่อนะครับ อยากได้แสงขนาดไหน สีขนาดไหน หรือว่าจะโยน LUT ใส่เข้าไปเนี่ย ก็ยังพอโยนได้นะครับ แบบนี้นะ และนี่แหละครับคือ footage ที่ได้จากการเซตค่าผ่านตัวรางสไลด์ sync เข้ากับตัวกล้องนะครับ ก็จะได้ movement ในการเคลื่อนที่ของ Time Lapse ที่ดูดีมากๆเลยนะครับ ดูเป็นมือโปรมากๆเลย ก็อันนี้ถือว่าทำไม่ยากนะครับ เพราะว่าตัวรางสไลด์เนี่ยมีฟังก์ชันตัวเนี้ยมาให้เราใช้งานแบบง่ายมากๆเลย ตัวหน้าจอตัวนี้ก็สามารถที่จะบอกค่าต่างๆได้หมดอย่างที่เพื่อนๆเห็นไปเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะนำรางสไลด์ตัวนี้นะครับ ไปใช้งานร่วมกับสมาร์ทโฟน แล้วก็กล้อง Action Cam นะครับ ที่มี Time Lapse แบบวิดีโออยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสอนเซตค่านะว่า เซตค่า Time lapse วิดีโอในตัวกล้องแล้วก็มาเซตที่ตัวรางสไลด์เนี่ยเซตยังไงนะครับ ก็ง่ายกว่าตัวนี้อีกนะ เพราะว่าตัวนี้เป็นการ Time lapse แบบ photo นะครับ แล้วก็ต้องมีการ merge การโยนเข้าไปใน Final Cut นะครับ ก็ยุ่งยากกว่าตัวกล้องที่มีวิดีโอ Time lapse อยู่แล้วนะครับ ในคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาสอนให้อีก อี พี หนึ่งนะครับ ส่วนวันนี้หมดเวลาของผมแล้ว แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ